ไม่มีวิชาใดสูงสุดเท่ากับวิชาวิปัสสนา สุดยอดแห่งวิชาคือวิปัสสนากรรมฐาน เพราะวิชาอื่นมีมากมาย แต่สู้วิชาวิปัสสนาไม่ได้
การปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานนั้นจะช่วย ประชาชนทั้งหลาย ให้ได้ ประสบพบกับความสุข ที่แท้จริง จากพระสัทธรรม คำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดังที่ท่านได้ กล่าว ไว้ถึงอานิสงส์ของการปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานว่าคนหนุ่มสาว ถ้าได้เข้าปฏิบัติ วิปัสสนากรรมฐานเนี่ย ก็จะมีอนาคตรุ่งเรืองสดใส ตามวิถีธรรม โดยถูกต้องตามทำนองครองธรรม ท่านผู้สูงอายุ ก็จะได้พบ ประสบกับความสุข ในชีวิต วัยชราด้วยความเอิบอิ่มในรส ของพระสัทธรรม ตลอดกาล และเป็น สุคติปรายโน หมายถึงมีสุคติ เป็นที่ไปในเบื้องหน้า เมื่อละจาก โลกนี้ไปแล้ว
วัดหทัยนเรศ ตำบลศาลายา อำเภอพุทธมณฑล จังหวัดนครปฐม มีต้นกำเนิดเมื่อปีพุทธศักราช 2532 โดยคุณหญิงสมนึกเปรมวัฒนะ พร้อมด้วยบุตรธิดา มีจิตศรัทธายกที่ดินจำนวน 5 ไร่ 40 ตารางวา ถวายแด่หลวงพ่อท่านเจ้าคุณ พระโสภณสมาธิคุณ เฟื่องปิยธรรมโม อดีตเจ้าอาวาสวัดเจ้ามูล และเจ้าคณะแขวงท่าพระกรุงเทพมหานคร เพื่อให้สร้างวัดเป็นพระราชกุศล แด่องค์สมเด็จพระนเรศวรมหาราช และเมื่อวันที่ 19 เดือนกันยายน พุทธศักราช 2546 ได้มีความเห็นชอบจากมหาเถรสมาคม สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ ประกาศตั้งเป็นวัดขึ้นในพระพุทธศาสนา มีนามว่า วัดหทัยนเรศ
ตอนนั้นเป็นสำนักสงฆ์ที่แรก ค่ะ เพราะว่าจำนวนไม่พอจะเป็นวัดได้ก็ต้อง6 ไร่เดิมที เล่นมามีที่อยู่นี่200 กว่าไร่อะตอนนั้นแบ่งไว้แค่5อย่างละ5 ไร่ครึ่ง ตรงข้างหลังเป็นที่จัดสรรหมด เราทำเป็นล็อกๆจัดสรรขายหมด
เมื่อพระครูถาวรธรรมาภิบลมาอยู่แล้วได้มาพัฒนามาเพิ่มเติมสร้างศาสนวัตถุเพิ่มเติมขึ้นซื้อที่ดินขยายอีก3งานเพื่อให้ครบ6ไร่พอหลังจากครบ6ไร่ก็จึงขอแต่งตั้งขอชื่อเป็นวัดอภัยนเรศแต่ก่อนชื่อสำนักสงฆ์อภัยนเรศ
ต่อมาคุณหญิงสมนึกเปรมวัฒนะ ดำริที่จะให้วัดหทัยนเรศเป็นสถานปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน คุณหญิงพร้อมบุตรธิดา จึงได้จัดสร้างอาคารปฏิบัติธรรม3ชั้นขึ้น เมื่อปีพุทธศักราช 2552 โดยหลวงปู่ทองสิริมังคโล เจ้าอาวาสวัดพระธาตุศรีจอมทองวรวิหาร เป็นประธานวางศิลาฤกษ์
แม่เป็นลูกศิษย์พระอาจารย์ทองที่วัดพระธาตุศรีจอมทอง แล้วคุณแม่นับถือท่านมาก
คอร์สหนึ่ง คอร์สละ3 วันหรือ4 วัน มีศุกร์เสาร์อาทิตย์ ซึ่งก็มีอยู่ทุกเดือน ตามที่ทราบ หลวงพ่อให้งดก็คือเดือนที่ทอดกฐิน แล้วต่อมาก็เมื่ออาตมามาอยู่อาตมาก็คิดว่า3 วันเนี่ยน้อยไป ก็เพิ่มเป็น7 วัน เพิ่มเป็น9 วัน อาตมาก็ขออนุญาตหลวงพ่อว่าบุคคลเหล่านี้มาอยู่เก็บอารมณ์ยาวนานได้ไหม ก็มีเริ่มในพรรษาก็ประมาณ3 เดือนเขาก็อยู่ปฏิบัติกัน3 เดือน ก็มีโยคีที่ตั้งใจปฏิบัติมีศรัทธา ก็ปฏิบัติกัน บุคคลเหล่านี้จะได้ผลว่า เมื่อเขาปฏิบัติยาวนานขึ้นสภาวะที่เขารู้ก็ชัดเจนขึ้น
เราใช้สติกำหนดอิริยาบถใหญ่อิริยาบถย่อย ถ้าหากสติเรา ตั้งมั่นแล้วการปฏิบัติตรงนี้จะได้ผล โดยที่เรา รู้ด้วยตนเองได้มากที่สุดนะคะ
พอได้มาลองแนวสติปัฏฐาน4รู้สึกว่าชอบมาก เพราะว่าตนเองจะเป็นคนที่มีภารกิจเยอะนะคะ ก็ถ้าเกิดจะให้นั่งสมาธิอย่างเดียวบางครั้งเราก็ไม่สามารถที่จะกำหนดเวลาให้มันเป็นประจำได้มากนะคะ แต่พอสติปัฏฐาน4เนี่ยเราไปปรับใช้ในการปฏิบัติงานอื่นๆของเราด้วยค่ะ แล้วก็เอาสติไปจับ แล้วก็สามารถปฏิบัติ เพิ่มเติมได้อีกนะคะ
สำนักปฏิบัติธรรมวัดหทัยนเรศ ศาลายา มีผู้สนใจสมัครเข้ารับการอบรมวิปัสสนากรรมฐานเป็นจำนวนมาก จนอาคารปฏิบัติธรรมที่มีอยู่ไม่เพียงพอ จึงต้องมีการขยายสถานที่เพื่อรองรับจำนวนของผู้ปฏิบัติธรรม โดยสร้างสาขาขึ้นที่อำเภอปากท่อ จังหวัดราชบุรี ให้เป็นสถานที่สำหรับผู้ปฏิบัติธรรม ที่ต้องการปฏิบัติอย่างเข้มข้น
เพราะที่นั่นไม่ค่อยพอปฏิบัตินะเดือนหนึ่ง2 ครั้ง ครั้งหนึ่งก็ประมาณ 70-80 คนนะทุกๆครั้งก็เต็มหมดเลย ท่านเจ้าวาดก็ปรารภ บอกว่า คนมากันมาก อันนั้นก็พอดีมีที่อยู่ตรงนี้ก็เลย คิดจะสร้างขึ้นเพื่อจะได้แบ่ง เบามาที่นี่บ้างอะ
สำหรับผู้มาปฏิบัติธรรมเริ่มแรกก็จะปฏิบัติธรรมอยู่ที่ วัดหทัยนเรศที่ศาลายา ผู้ที่มีความประสงค์ ที่จะปฏิบัติธรรม ให้อุกฤษขึ้น และก็ ต้องการปฏิบัติธรรม หลายๆวันก็จะส่งมาที่นี่ ก็คือวัดหทัยนเรศ ที่ปากท่อราชบุรีนี้
ที่ปฏิบัติธรรมที่เกิดขึ้นใหม่ก็คือสำนักปฏิบัติธรรมอาไทยนาเลศที่ปากท่อก็คือเพื่อรองรับตรงนี้เพราะว่าโยคีที่มีสภาวะ ชัดเจนเขามีเวลาเขาบอกว่ามีเวลาไม่ยุ่งกับการงานแล้วเขาสามารถเก็บอารมณ์ได้เก็บตัวได้ก็จะส่งไปที่นั่นในการต่อไปตรงนั้นก็คือเป็นที่รองรับในการปฏิบัติเข้มหรือการปฏิบัติ ที่เอาจริงเอาจังมากขึ้น
ผู้ที่ต้องการเข้ารับการอบรมปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน ที่สำนักปฏิบัติธรรมวัดหทัยนเรศ สามารถติดต่อเพื่อสมัครเข้าอบรม ได้ที่วัดหทัยนเรศ ตำบลศาลายา อำเภอพุทธมณฑล จังหวัดนครปฐม
ตั้งใจว่าจะมาปฏิบัติแล้วก็ให้เขาเขียนใบสมัครลงทะเบียน เพื่อเป็นหลักฐานแก่ทางวัด เสื้อผ้าของใช้ส่วนตัวเตรียมมาเอง ทางวัดมีให้แต่ที่หลับที่นอน จากนั้นก็ นำขึ้นไปสู่ห้องพัก จัดห้องพักที่อยู่ที่ใดเรียบร้อยแล้วก็ ลงมาที่ห้องปฏิบัติ รอเวลาพร้อมกัน บางคอร์สเราก็ สมาทานศีล 9:30 ค่ะ แต่บางคอร์สถ้าพระอาจารย์วิปัสสนาจารย์ติดธุระภารกิจที่ต้องออกไปฉันภัตตาหารก็เป็นบ่ายโมงค่ะ แต่ก่อนจากเวลาจะรับศีลหรือขึ้นกรรมฐานนี้แม่ชีเป็นผู้ปฐมนิเทศ คือให้ความรู้ความเข้าใจแก่โยคีผู้มาปฏิบัติ หรือผู้มาใหม่ เรื่องของอาหารการกินทางวัดรับผิดชอบหมด ทางวัดรับผิดชอบโดยว่าสั่งอาหารจากภายนอกมาจากทางร้านมา แล้วก็ยกมาเอามาวางเช้าเพล ประมาณนี้ทางวัด เพียงแต่สั่งแต่ปัจจัยด้านนี้หลวงพ่อเจ้าวาดเป็นผู้ออกแต่ก็มีโยคีผู้มาปฏิบัติธรรมร่วมอนุโมทนาบุญร่วมสมทบแต่ทางวัดไม่มีการเรียกร้องไม่มีค่าใช้จ่ายค่าลงทะเบียนลงนั้นไม่มีการเสียไม่มีการจ่าย
คือสำนักวิปัสสนาวัดอาทัยนเรศพุทธมณฑลแห่งนี้ก็เป็นที่ริเริ่มในการปฏิบัติวิปัสสนา ตามที่ทางผู้สร้างก็คือคุณหญิงดร.สมนึกเปรมวัฒนะได้ดำริไว้แต่ต้น การที่จะให้เป็นสำนักวิปัสสนาชัดเจน สิ่งที่เราลืมไม่ได้ก็คือบุคลากร ถ้าสมมติว่าตรงนี้ คนสอนชัดเจนคนปฏิบัติตั้งใจจริง ก็จะเป็นสำนักปฏิบัติที่จะเป็นที่รองรับของผู้ที่แสวงหาความพ้นทุกข์เพื่อที่จะ หาทางออกหาทางพ้นทุกข์ซึ่งตรงนี้ที่ดีก็คืออยู่ใน เขตกรุงเทพเขาเดินทางไม่ลำบาก
การเดินทางมาปฏิบัติธรรมที่วัดอทัยนเรศนะครับซึ่งตอนนี้วัดอทัยนเรศเป็นที่รู้จักของคนทั่วไปเนื่องจากติดถนนบรมราชชนนีหรือติดถนนปิ่นเกล้านครชัยศรีสถานที่ที่จะเดินทางจากกรุงเทพก็ เรียกว่ามาสะดวกนะครับจากปิ่นเกล้ามาวัดอทัยนเรศเลยสี่แยกพุทธมณฑลอยู่ขวามือก็ถึงนะครับวัดอทัยนเรศอยู่ใกล้ไม้ไหลไม้ดลรถเดินทางได้สะดวกได้สบายคนไปมาได้สะดวกนะครับที่วัดอทัยนเรศแห่งนี้รถเมล์ผ่านเข้าศาลายา เยอะมากครับแล้วก็ วัดอทัยนเรศทุกวันนี้คือก็เรียกว่าอยู่ในชุมชนที่เจริญ มากๆก็ว่าได้นะครับ ถ้าสมมุติว่าท่านที่มาจากวัดมาวัดอทัยนเรศและจะเดินทางไปปากท่อเนี่ยนะครับ ในโครงการเลยนะครับในโครงการที่ผมจะดำเนินการในอนาคตนะครับที่ผมคิดไว้ผมเองก็ ตั้งใจปรึกษากับหลวงพ่อพระครูถาวรธรรมามิบลว่าเมื่อคนมาสมัครอยู่วัดอาทัยนเรศแล้ว คนส่วนหนึ่งที่ปฏิบัติเก่าเนี่ยเราจะ ขนไปนะครับตอนนี้คือเราต้องไปโดยรถบัสรถขสมกที่เราวิ่งเนี่ยเราจัดตกลงกันไว้ต่อไปถ้าเราปฏิบัติเราต้องปฏิบัติ2ที่ชุดที่แก่กล้าเราจะขนไปปากท่อโดยรถบัสแล้วก็ปล่อยทิ้ง7วันวันที่7จะส่งรถไปรับกลับไม่ได้ตกลงกันไว้ก่อนคนที่จะไปจะกลับก็อยู่วัดอาทัยนเรศ เราไม่รังเกียจคนที่จะมาวันเดียวมา2วันมา3วันเขามาวันเดียวก็ดีใจแล้วแต่ว่าพระอาจารย์อยากจะสอนเคร่งครัดก็ขนไปนู่นเลยครับ นะครับขนไปที่ปากท่อเลยครับ
ท่านที่มีความสนใจ ใคร่ศึกษา ในพระสัทธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ถ้าได้มาปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน ก็จะได้พบสารัตถะ คือคำสอน ที่เป็นแก่นแท้ของพระสัทธรรม ในพระพุทธศาสนา ท่านผู้ทรงศีล หมายถึง ไม่ว่าจะเป็นพระภิกษุ สงฆ์ หรืออุบาสกอุบาสิกาผู้รักษาศีล เมื่อมีศีลแล้วเนี่ย ก็จะได้ประสบกับความเอิบอิ่มในธรรม แล้วก็มี สัมโพธิปรายโน หมายถึงว่ามีการที่จะได้ตรัสรู้ หรือรู้แจ้ง พระสัทธรรมในเบื้องหน้า ประชาชนทั้งหลาย ก็จะมีความสมบูรณ์ มั่งคั่งไปด้วยโภคทรัพย์ และอริยทรัพย์ คือทรัพย์อันประเสริฐ ในพระสัทธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ประเทศชาติ ก็จะมีความมั่นคงเพียบพร้อมไปด้วยพลเมือง ที่ดี มีศีลธรรม แล้วก็มีความสงบสุขด้วย